จนนำไปสู่เรื่องของความขัดแย้งกับทางด้านของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และก็ถูกผลักดันให้ออกจากป่าลงมาอาศัยอยู่ที่บ้านบางกลอย กิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสานต่อความฝันของบิลลี่ที่อยากเห็นทุกคนในชุมชนนั้นมีความทัดเทียมทั้งด้านสิทธิและเสรีภาพเหมือนกับผู้คนทั่วไป ติดตามรายงานชิ้นนี้ได้จากคุณโอบนิธิติรางกูลครับ
นี่คือสภาพของพื้นที่นาขั้นบันไดที่มีสภาพเป็นดินรุกรังเชิงเขา และไม่สามารถให้ผลผลิตทางการเกษตรได้เพียงพอต่อความต้องการ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมากว่า สาม ปี กรณีที่ชาวบ้านบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ต้องประสบกับความขาดแคลนพืชพันธุ์อาหารในการดำรงชีวิตตามแบบชาวกะเหรี่ยง หลังจากที่ถูกผลักดันออกจากป่ามาหาที่อยู่ตามยุทธการตะนาวศรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แม้จะมีมูลนิธิปิดทองหลังพระ โครงการในพระราชดำริเข้ามาเยียวยาฟื้นฟู แต่ทุกวันนี้ชาวบ้านก็ยังคงประสบปัญหาขาดแคลนที่ทำกินเช่นเดิม เอกสิทธิ์เจริญสุข ชาวบ้านบางกลอยวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ย้ายลงมาจากบ้านบางกลอยบนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บอกว่าทุกวันนี้ยังไม่ได้รับพื้นที่ทำกินทางการเกษตร และต้องอาศัยที่ดินของตาและยายที่อาศัยอยู่แล้วดั้งเดิมในการปลูกข้าวแต่ก็ไม่เพียงพอ เพราะที่ดินบริเวณนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำเกษตรกรรม
ก็ย้ายลงมาเมื่อปีสามเก้านี่บางคนที่ย้ายลงมาผมก็ไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น คนที่ลงมาอยู่ตรงนั้น
อืม
ยี่สิบหรือสามสิบกว่าคนเรือนนะเพราะว่า
อืม
บางคนได้ที่จัดสรรอยู่กับ แต่ที่ปลูกบ้านเนี่ยมีแน่นอน
อืม
แต่ที่จัดสรรที่ว่าทำไร่ทำนาอะไรเนี่ย
อืม
บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ดินมันไม่ค่อยดีอะครับ
คือด้านตรงบางกลอยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไงครับดินที่ดี
ดินนี่คล้ายๆดินปนทรายอะกากน้ำไม่อยู่ครับ
อืม ปลูกข้าวขึ้นไหมครับ
ปลูกข้าวนี่ขึ้นแต่ว่าข้าวไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ
อืม ผลผลิตไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วอยู่
ยิ่ง
ครับ
มาขุด ไร่ขั้นบันไดนี่ เมื่อปีที่แล้วนี่ได้แค่สองร้อยกว่าโลครับ
ด้วยปัจจัยความขาดแคลนพื้นที่ทำกิน ทำให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้เชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งมูลนิธิปิดทองหลังพระ ตัวแทนจากกรมอุทยานแห่งชาติ สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงเครือข่ายของกะเหรี่ยงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขตตะนาวศรี ลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้น และร่วมพูดคุยกับชาวบ้าน เพื่อนำไปสู่แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนต่อไป อาจารย์เพิ่มศักดิ์มักราภิรมย์จากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นผู้ที่ลงพื้นที่มาศึกษาสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่มาตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อน ยอมรับว่าปัญหาความขาดแคลนพื้นที่ทำกิน ถือเป็นปัญหาที่สำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง ที่อยู่กินกับธรรมชาติมาโดยตลอด และส่งผลให้ระยะหลังชาวบ้านหลายคนจำเป็นต้องลงไปรับจ้างทำงานในตัวอำเภอ ซึ่งถือว่าไม่ต่างจากการทำลายอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ที่เป็นอีกชนชาติดั้งเดิมของประเทศไทย
การอยู่ของเขาเนี่ยมันก็เกื้อกูลกับป่าอย่างที่เรารู้ๆกันนั้นเราก็ต้องยอมแล้วก็พื้นที่ส่วนนี้เราก็ต้องยอม คืนให้กับเขา
ครับ
ฉะนั้นมันจะต้องผมในความเห็นผมถอนสภาพอุทยานออกไป แล้วก็ใช้มติครม.สามสิงหาห้าสามรองรับก็คือเป็นเขตวัฒนธรรมพิเศษ ฉะนั้นนี่กลุ่ม
สามสิงหาสาม
กลุ่มคนนี้แต่ว่าคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คิดที่จะกลับไปอยู่ในแนวอย่างนี้
อืม
คน อยู่ลงมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยบางทีก็มีความรู้สึกว่าเออก็มันก็ยังพอทำมาหากินได้ เมื่อเมื่อคิดว่าอยู่ข้างล่างได้เนี่ยผมก็ต้อง ก็ต้องยอมรับแล้วเอาละว่าเมื่ออยู่ลงมาอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่ออยู่แล้วมันมีปัญหาเช่นเจอในสภาพที่เราไปดูที่ดินมันมีแต่หินมันไม่มีน้ำฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาอยู่ได้ก็ต้องช่วยในการพัฒนาเขาเพราะว่าเราเคยให้สัญญากับเขาว่าเวลาลงมาเนี่ยเราจะช่วยเรื่องที่ดินให้มีที่ทำกินเราจะช่วยเรื่องสาธารณูปโภคแต่เราไม่ได้ช่วยเขาทิ้งเลย
ทางด้านนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ บอกว่าการพูดคุยกับทุกฝ่ายในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการกำหนดแนวทางการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชาวบ้าน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น ยังเป็นเหมือนการลดความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับหน่วยงานรัฐ โดยเฉพาะกับทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ที่กระทำการเผาบ้านเพื่อผลักดันชาวกะเหรี่ยงออกจากพื้นที่ทำกินอาศัยเดิม มาอยู่ยังบริเวณบ้านบางกลอยในปัจจุบันอีกทั้งยังมีประเด็นการถูกบังคับหายของนายบิลลี่ หัวหน้าชุมชนในการต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ให้กับชาวบ้าน ที่ทุกคนมองว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
ต้องยึดหลักเรื่องของสิ่งที่เรียกประการที่สองคือเราเรียกวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชุมชน นะฮะเนื่องจากกะเหรี่ยงชาติพันธุ์นั้นเนี่ยมีวัฒนธรรมวิถีชีวิตซึ่งได้มีประสบการณ์ในการทำหากินโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านมาหลายร้อยปีฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่พื้นฐานของการทำมาหากินที่อยู่บนพื้นฐานวัฒนธรรม ซึ่งเรื่องนี้มติครม.นะในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ยอมรับในเรื่องวัฒนธรรมการทำมาหากินความเป็นอยู่ของชาวกะเหรี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไร่หมุนเวียนตรง เราก็จะนำมานะและพยายามหาข้อสรุป แล้วทั้งหมดเนี่ยนะข้อสรุปตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสนอในเชิงนโยบายของการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดินที่บริเวณพื้นที่แก่งกระจานเนี่ยฮะร่วมกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานซึ่งเราได้ประสานกับกรม นะฮะและพื้นที่ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ว่าจะต้องมีแนวทางในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจของวัฒนธรรมชุมชนอย่างไรครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ตัวแทนจากเครือข่ายกะเหรี่ยงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่ตะนาวศรีได้ลงพื้นที่มาบ้านบางกลอยเพื่อให้ความรู้กับชาวบ้านครับในด้านของชาติพันธุ์อัตลักษณ์และวัฒนธรรมครับโดยเฉพาะยังมีการแจกสำเนาเอกสารครับซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นสำเนาบันทึกการถวายฎีกาของคุณบิลลี่ครับเพื่อให้ทุกครัวเรือนมีเอาไว้ให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของตนเองต่อไปครับ
พอเรารู้ข้อมูลพวกนี้แล้วอยากให้เรามั่นใจว่าทุกอย่างทุกเรื่องเนี่ยเราต้องเป็นคนที่เริ่มต้นในการแก้ปัญหา
กิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการหยิบยกมติครม.เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกี่ยวกับด้านการพัฒนาและอนุรักษ์วิถีชีวิต รวมไปถึงอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง มาใช้พูดคุยกันแล้ว ยังนับเป็นการสานต่อความตั้งใจของนายพรจีรักจงเจริญหรือบิลลี่ ที่อยากเห็นชาวบ้านบางกลอยทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และหวังให้สังคมมองเห็นคุณค่าของชาวกะเหรี่ยงทัดเทียมกับคนทั่วไป ทั้งในด้านของสิทธิและเสรีภาพ โอมนิธิติรางกูล รายงานจากจังหวัดเพชรบุรี